การจะมีสมาธิได้ก็ต้องมีสติ ต้องหมั่นฝึกสติอยู่เรื่อยๆหมั่นพุทโธไปเรื่อยๆวันวันหนึ่งอย่าปล่อยให้ใจไปคิดเรื่องราว ที่เป็นเรื่องของกิเลส เรื่องของความอยากต่างๆเรื่องของความโลภต่างๆเรื่องของความโกรธต่างๆเรื่องของความหลงต่างๆคิดไปแล้วจะทำให้จิตนี้ ทุกข์ จะทำให้จิตวุ่นวาย จะทำให้จิตฟุ้งซ่านจะไม่มีพลังไม่มีกำลัง จะมีแต่ความท้อแท้เบื่อหน่าย ถ้าเราหยุดความคิดเหล่านี้ได้จิตจะว่างจะเย็นจะสบาย จะเบา แต่ยังไม่รวม ยังไม่สุขยังไม่สงบเต็มที่ยังไม่สุขเต็มที่ ยังไม่สบายเต็มที่ ถ้านั่ง เฉยๆนั่งหลับตาแล้วก็บริกรรมพุทโธพุทโธไป เดี๋ยวจิตก็จะรวมเป็นหนึ่งเป็นสมาธิขึ้นมา สักแต่ว่ารู้เป็นอุเบกขา แล้วก็มีความสุขมาก จะทำให้มีพลัง ในการที่จะไปเจริญปัญญา